ครับสำหรับท่านที่ชอบงานไม้หรือว่าทำงานไม้ที่บ้านมี shop สัก shop หนึ่งนะครับแล้ววันนี้ถ้า shop อย่างนี้แล้วอยากจะให้มีโต๊ะ workbench อีกสักตัวหนึ่งหรือว่าโต๊ะปฏิบัติงานไม้โต๊ะงานไม้เราเนี่ยครับเดี๋ยวเข้าไปดูวันนี้มีคลิปสำหรับโต๊ะงานไม้ดีๆมาฝากกันนะครับ ใส่ไม้หรือยังไงเงี้ยมันก็ง่าย นะครับ นะฮะเรามีปากกาถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ bench dog อะไรอย่างเช่นนี้เราจะขัดงาน สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้แนะนำโต๊ะงานไม้หรือว่าโต๊ะ Work Bench นะครับที่เราอะ Thai Carpenter ทำขึ้นมาเป็นโต๊ะที่พิเศษนิดนึงก็คือว่ามีปากกาหัวโต๊ะ2ด้านเลยแต่เป็นปากกาตัว L แล้วก็1.50 เมตรความใหญ่ซึ่งมีความน่าใช้นะครับวันนี้ผมมีฟังก์ชันด้วยแล้วส่วนว่าตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำเป็น make to stock ไว้นะครับก็คือ make to order คือว่าท่านสั่งมาเดี๋ยวผมจะทำให้ก็ใช้เวลาประมาณสัก1อาทิตย์ราคาตัวนี้ขอเปิดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าราคาตัวนี้อาจจะแพงกว่าชุดก่อนๆนิดนึงคือ 17,000 นะครับรวมส่งด้วยนะครับตัวนี้แต่ฟังก์ชันยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับว่าฟังก์ชันตัวนี้น่าใช้ครับสำหรับเจ้าโต๊ะ Workbench ตัวนี้ครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูเจ้าโต๊ะงานไม้ Workbench ตัวใหญ่ตัวนี้จริงๆเรามีโต๊ะ Workbench ตัวรุ่นราคาประหยัดนะครับตัวนี้1.20 เมตรนะครับราคา 6,900 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาหรือว่าจะเอาเป็นปากกา หัวเป็นปากกาเหล็กเลย7นิ้วแบบนี้เป็น Quick Release ด้วยนะครับตัวนี้ 7,700 รวมส่งนะครับก็ราคาย่อมเยาแต่วันนี้เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ขึ้นมาอีกครับ ครับสำหรับชิ้นส่วนนะครับก็จะมีในชุดใหญ่ก็คือชุดหน้าโต๊ะแบบนี้เลยนะครับมาจะมาบึกบึนแบบนี้เลยแล้วก็จะมียันขา2อันนะครับตัวนี้ยันขาแล้วก็จะมีแผงขาไว้ให้2ขาเป็นรูปตัว H นะครับ ก็มี3ชุดนี้พร้อมกับชุดน็อตประกอบไปด้วยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเริ่มประกอบเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ยกหน้าโต๊ะนะครับ ตั้งขึ้นมาหนักหน่อยนะครับตรงนี้ ก็วางลงไปบนนี้เลยนะครับครับเสร็จแล้วผมก็จะให้หัวน็อตแบบนี้ไป6หัวนะครับสำหรับใช้ชุดปากกาตัว L ตรงนี้นะครับที่ฝรั่งเขาใช้ครับบ้านเราหาคนใช้ยากหรือว่ามันจะเป็นโต๊ะ workbench ที่ว่ามาตรฐานจริงๆเนี่ยถึงจะมีตัวนี้กันนะครับนะฮะแล้วก็ผมจะให้ไปตัวนี้ คู่หนึ่งนะครับเสร็จแล้ว ก็จะให้เป็นตัวหัวปากกาด้านนี้นะครับ4หัวเสร็จแล้ววิธีการใช้เผื่อท่านยังไม่เคยเห็นหรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ใช้งานยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ทีนี้เรามาดูขนาดเนี้ยกว้างนะครับ75เซนนะครับแล้วก็ความยาวก็150หรือว่า1.50 เมตรนะครับส่วนความสูงนะครับความสูงก็จะอยู่ที่86เซนนะครับก็ระดับเอวนะครับเผื่อทำงานได้ง่ายแล้วนะครับ86เซน ครับทีนี้มาดูชุดอุปกรณ์เป็นปากกาหัวโต๊ะหัวแรกนะครับปากกาตัวนี้นะครับผมจะให้เป็นด้ามไม้ไปเพราะว่ามันจะดูคลาสสิกแล้วก็ถ้าเป็นเหล็กบางทีมันเป็นขี้สนิมง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ไปนะครับงัดไปเถอะครับไม่หักถ้าอัดตึงๆนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นแผงเหล็กเลยปากกาตรงนี้เป็นชุด7นิ้วนะครับเป็นแผงเหล็กอยู่ยึดไว้ใต้โต๊ะเลยเดี๋ยวให้กล้องดูด้านล่างด้วยก็ได้นะครับเนี่ยค่อยๆกล้องดูนะครับเนี่ยฮะ มันจะเป็นแผงอย่างนี้เลยนะครับแผงเหล็กเพื่อที่จะให้การประคองนั้นประคองได้ดีกว่าแล้วเวลาหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ มันก็จะ เฟรมเหล็กตรงนี้มันจะแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นเหล็กเพลาประคองด้านหน้านี่ก็เป็น แป้นเหล็กยึดเข้าไปกับก้อนไม้นะฮะก้อนไม้ดีกว่าเหล็กยังไงคือไม้มันไม่ช้ำนะครับเวลาถ้าเป็นปากกาเหล็กอ่ะไม้เวลาบีบอ่ะไม้เจอไม้มันยังช่วยให้ชิ้นงานเราไม่ช้ำด้วยสำหรับหัวน็อตที่ให้ไปตรงนี้มีประโยชน์ยังไงก็คือเวลาสมมุติเราจะยึดไม้ที่มีความกว้างนะครับสมมุติเรามีแผงไม้อย่างเงี้ยครับมีความกว้างแล้วเราอยากจะยึดให้มันแน่นนะครับอย่างเงี้ยผมก็ตอนนี้หัวน็อตตรงนี้ก็จะยึดไว้นะครับ ตั้งไว้2แผ่นเสร็จแล้วตรงนี้เราก็ใส่หัวน็อตตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็หมุนเข้าไปล็อกปุ๊บหัวน็อตก็จะชนเพียงเท่านี้ตรงนี้ก็จะแน่นแล้วนะครับนี่ฮะ แน่นเลยนะครับ นอกจากยึดแนวนอนแล้วเรายังยึดแนวตั้งแบบนี้ได้นะฮะนี่ฮะเราก็บีบได้นะครับตรงนี้ดึงออกมาได้อย่างเงี้ยได้ถึง 8-9 นิ้วเลยนะครับสบายๆนะฮะอันนี้ไม้หนาเนี้ยเราจะยึดหรือว่าเราจะขัดตัดเจาะเรามีปากกาตรงเนี้ยปึ๊ก ทีนี้ง่ายแล้วครับ นะฮะเราจะใส่ไม้หรือยังไงเงี้ยมันก็ง่าย นะครับ นะฮะเรามีปากกาหัวโต๊ะนะครับครับส่วนนี้เป็นปากกาหัวโต๊ะที่อาจจะเป็นหัวโต๊ะหลักแต่มีปากกาหัวโต๊ะรองนะครับก็จะเป็นปากกาที่ฝรั่งก็ชอบใช้คือปากกาข้างโต๊ะปากกาข้างโต๊ะเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นในเมืองไทยนะครับแต่ที่ผมเรียนมันเป็นโต๊ะของเยอรมันเลยนะครับไทยเยอรมันเนี่ยโต๊ะ Work Bench เนี่ยเขาจะมีปากกาเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะมีปากกาด้านตัว L เนี่ยเขาเรียกตัว L นะครับก็คือมันจะวิ่งด้านข้างของโต๊ะปากกาด้านข้างของโต๊ะดีไงเผื่อเราทำงานด้านข้างเนี่ยมันไปอย่างนี้ได้ครับนะฮะ สายไม้ยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วล็อกตรงนี้ก็ทำให้ล็อกได้ด้วยนะฮะหรือว่าจะล็อกตรงนี้ก็ล็อกได้ด้วยอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมีให้การยึดจับให้ท่านดูด้วยนะครับสำหรับปากกาตัว L ตรงนี้นะครับมันจะเป็นปากกาที่เราก็มีจำหน่ายแยกเผื่อท่านอยากจะไปทำตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีรีวิวตัวนี้ให้ดูต่างหากด้วยนะครับเนี่ยฮะมันจะเป็นเกลียวอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีประคองนะครับประคองปีกไว้นะฮะมันจะเข้าออกโดยการที่ว่าเป็นตัวประคองและเกลียวเนี่ยเป็นตัวดูดเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าไม่ค่อยมีใครทำกันแต่ว่ามันก็บางครั้งก็จำเป็นนะครับสำหรับ Workbench นะครับ ครับสมมุติว่าเราจะ ทำงานด้านยาวอย่างเงี้ยเราเอาตัวเข้ามาแนบกับโต๊ะได้อย่างเงี้ยเผื่อไม้แผ่นยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้ ฟังก์ชันด้านบนที่ผมให้ไปนะครับนี่ฮะก็คล้ายกันแต่ว่าเป็นไม้ยาวนะฮะเนี่ยฮะเสร็จแล้วเราก็ใส่หัวน็อตเข้าไปนะครับ ตรงนี้จริงๆถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ bench dock เหรอครับที่ตัวเสียบเข้าไปเนี่ยแต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันจะลงทุนเยอะแล้วก็งานมันก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ผมเอาประยุกต์ใช้เนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วทีนี้เราจะทำยังไงครับจะใส่ ด้านข้างตรงนี้ นะครับก็ได้แล้วนะครับ หรือว่าอย่างเช่นนี้เราจะขัดงาน นะครับอันนี้ก็เป็นรถถังมันก็จะขัดง่ายขึ้นแล้วก็ทำงานง่ายถ้ามีโต๊ะ workbench หรือว่าโต๊ะงานไม้แบบนี้นะครับ ครับอันนี้คือประโยชน์ของด้านบนส่วนด้านที่เหลือนะครับ ด้านตรงนี้หน้าตัดเนี่ยจะแข็งแรงปึกเลยนะครับเราก็สามารถบีบไม้ในแง่ของแนวตั้งได้อย่างเงี้ยนะครับ เผื่อตั้งไปกับพื้นได้ถ้าไม้สูงๆหรือว่าตัวนี้ถ้าอยากจะกระทำการนี่นะครับมันจะ เอาหัวไม้อัดได้เลยครับเนี่ยแน่นมากครับ ปึ๊บโอ้โหปึ๊กเลยนะครับตรงนี้เพราะปากกาตัวนี้เป็นปากกาเหล็กอยู่แล้วอย่างเงี้ยท่านจะเจาะจะตัดด้านบนนะครับเนี่ย มันก็ง่ายนะครับ หรือจะทำอะไรนะครับอย่างเงี้ยฮะ มันเน้นไปทาง หัวไม้เนี่ยดีนะครับด้านนี้ มันก็จะประโยชน์ด้านที่อัดปากกาด้านนี้นะครับนี่ฮะมันจะแน่นๆเลยนะครับ นี่ก็จะแน่นเพราะว่ามันทะลุแต่ถ้าเป็นปากกานู้นมันจะติดเหล็กถูกไหมฮะ มันจะติดเหล็กแต่อันเนี้ยมันจะทะลุลงมาเลยมันก็จะประโยชน์คนละแบบกันนะครับอย่างนี้ฮะ ก็จะปึ๊กลงมาเลยนะครับท่านจะทำอะไรก็ว่าไปนะครับ ปากกาด้านนี้หรือว่าด้านนี้ก็เป็นตัว L ล็อกได้เช่นกันยึดได้เช่นกันนะครับอย่างเงี้ยฮะ นะฮะก็ล็อกได้นะครับ เนี่ยหรือว่าแต่ล็อกพอตึงๆมือนะครับหรือว่าจะล็อกแนวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ก็ล็อกพอตึงๆมือก็อยู่นะครับตรงนี้ก็มีประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าจะเอาเป็นตัวตั้งเผื่อท่านเป็นแนวนะฮะสมมุติเราจะยึดโต๊ะหรือว่าทำงานของท่านอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ยังไงเราก็เอานี้มาเป็น เหมือนช่วยประคองงานของท่าน อย่างเงี้ยนี้ท่านก็จะทำงานง่ายแล้วมันก็ไม่กระดกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ฮะตรงนี้เราก็อย่างเงี้ยประโยชน์ของโต๊ะงานไม้หรือว่า workbench อย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์อีกเยอะเลยนะครับ ครับทีนี้ฟังก์ชันทั้งหมดก็จะเห็นร่องอย่างเงี้ยหลายท่านถามว่าร่องนี้มีประโยชน์ยังไงอันนี้จริงๆที่ผมใช้กับโต๊ะของเยอรมันเขานะครับเขาจะทำเอียงลาดเอียงสมมุติว่าท่านจะทำงานไม้มันมีประโยชน์ได้2อย่างเท่าที่ผมศึกษามานะแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงก็คือถ้าท่านจะวางสมมุติเนี่ยวางกบ ท่านก็วางอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยฮะมันก็วางพาดลงไปในนี้ได้หรือเป็นขี้เลื่อยหรืออะไรมันตกลงมาในนี้ท่านก็ จะเก็บกวาดแต่ว่าไม่อยากให้มันลงกับพื้นท่านสายท่านอะไรครับก็ขี้เลื่อยลงมาเวลาเก็บกวาดด้วยความที่มันพาดมันเอียงฮะแล้วก็เก็บง่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยฮะ แล้วก็กวาดขึ้นมามันเอียงหรือถ้าท่านจะประกอบชิ้นงานหูท่านทำงานท่านอยากจะเคลียร์ของบนโต๊ะเนี่ยครับ มันดูเกะกะใช่ไหมฮะท่านก็วางลงในร่องเนี่ยวางเครื่องมือได้อย่างเงี้ยร่องพวกนี้มันก็คือร่องอเนกประสงค์แล้วกันนะครับ จะขี้ฝุ่นหรือว่าจะเป็นเครื่องมือก็ได้เพื่อที่ทำให้โต๊ะเราข้างบนเนี่ยเคลียร์โต๊ะให้เรียบนะฮะจะเป็นพวก bench dock อะไรพวกนี้วางในนี้ก็ได้เลยนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบเจ้าโต๊ะงานไม้โต๊ะ Work Bench ตัวนี้ก็สั่งทำได้ที่ thaicarpenter นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม